ในการทำหน้าที่ของการเป็นผู้แทนราษฎร ผมรู้ว่าครั้งนี้เป็นการทำหน้าที่ที่อันตรายที่สุด และคงเป็นเรื่องที่อันตรายที่สุดแล้วในชีวิตของผม แต่ในเมื่อประชาชนเลือกผมมาแล้ว
ท่านประธาน
ผมก็สู้ให้อย่างเต็มที่ เท่าที่ผมจะทำได้
ประท้วงผู้อภิปราย
ผมไม่รู้ว่าผลของการทำหน้าที่นี้จะเกิดอะไรขึ้นต่อตัวผม หลังจากนี้ ผม
มีผู้ประท้วงอีกแล้วเหรอครับ
ค่ะ ขออนุญาตประท้วงท่านประธานนะคะ ข้อ 9 ค่ะ ผู้อภิปรายอภิปรายวนเวียนซ้ำซากข้อ 69 ด้วยค่ะ แล้วก็ท่านประธานเองก็ตักเตือนแล้วตักเตือนอีกให้เวลานะคะ ก็ยังไม่เข้าประเด็นเลยค่ะ ว่าทุจริตยังไงอะไรยังไงนะคะ ก็ยังวนเวียนซ้ำซากอยู่ในเรื่องของการวิ่ง
ยังอยู่ในประเด็นจะจบแล้วครับ เชิญครับ จบแล้วครับ เชิญครับ
ท่านประธานครับ ในการทำหน้าที่ของการเป็นผู้แทนราษฎร ครั้งนี้ผมรู้ว่าเป็นครั้งที่อันตรายที่สุด และก็คงอันตรายที่สุดในชีวิตของผมแล้ว แต่ผมมีความจำเป็นที่จะต้องทำหน้าที่นี้ เพราะประชาชนได้เลือกผมมาแล้ว ผมไม่รู้ว่าจากผลจากการทำหน้าที่ในวันนี้ จะเกิดอะไรขึ้นจากต่อผม ในหลังจากนี้ ผมไม่รู้ว่า 3 วันข้างหน้ามีอะไรรอผมอยู่ ผมไม่รู้ว่า 3 เดือนข้างหน้า จะเกิดอะไรขึ้นต่อผม ผมจะยังคงพูดแทนพี่น้องประชาชนได้หรือไม่ แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อตัวผม ผมก็ไม่เสียใจที่ได้ทำหน้าที่ของผมในวันนี้ครับ ขอบคุณครับท่านประธาน
ครับ
รังสิมันต์ โรมนะครับ เสร็จแล้วก็ออกมาเปิดอภิปรายต่อนะฮะที่ห้อง